ครับ
มาจากที่ไหนลูกพี่
นครปฐมครับ
แท็กซี่
ครับผม FC
ลูกพี่พระที่ลูกพี่มาหาผมเนี่ยมันยังไม่ได้เล่นเลยนะ
เหรอ
ที่ผมไม่ได้เล่น
อืม
ผมเล่นเป็นยอดนิยมมาเลยอย่างนี้มันยังไม่ได้เล่น
อืม มันมันเก๊ไหมพี่มันเก๊ไหม
อย่างนี้เก๊อย่างเงี้ยเก๊อย่างเงี้ยไม่เก๊หรอกอย่างเงี้ยเก๊
อันนี้อันนี้คือหมุนนี่เก๊ใช่ไหม
เก๊ พี่ไปเล่นพระพี่ต้องเล่นที่มันชัดเจนพี่ไปเล่นก้ำกึ่งไม่ได้ก้ำกึ่งในที่นี้เงินมันแท้นะพี่ซื้ออ่ะ
ใช่
พี่ไปบอกว่ามันแท้มันแท้ตรงไหนเราต้องไปหาข้อมูลที่มันแท้นะพี่นะ
ผมโดนมาเยอะเลยพี่นะ
พวกผมเนี่ยกว่าจะยืนตรงนี้ผมเจ็บกันมาเยอะแหละแต่คราวนี้อย่างพี่เนี่ยอย่าฟังเยอะบางทีฟังเยอะเราก็เหนื่อยนะเราต้องหาข้อมูลเรื่องจริงที่เราจะได้เล่นกัน
อันนี้จริง ใช่
อืม
ไม่งั้นพี่จะไม่ได้เล่นเลยพระพวกเนี้ยพี่จะเงินทุนไปจมหมดเลย เนี่ยอย่างนี้แท้ตาเปล่าเลยแต่มันไม่ได้เล่นพระพยิบเนี่ย พระพยิบมันเล่นพวกพระอ่ารุ่นแรกอะไรพวกนั้นรวงข้าวอย่างเงี้ยเล่น
อ่า
อ่า
อืม
อย่างนี้ยังไม่เล่นหรอกจะแนะนำดีกว่า ถ้าพี่จะเล่นพระพี่จะต้องศึกษาชัดเจนเพราะเงินที่พี่ซื้อมันเป็นเงินแท้
ฟังเยอะพี่
เข้าใจป่ะ อันนี้ผมช่วยค่าน้ำมันแล้วกันผมรู้ยังไงอ่ะมาหาแล้วก็ช่วยค่าน้ำมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมช่วยค่าน้ำมันแท็กซี่ไป
โอ้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เติมกงเติมแก๊ส้ได้ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
โอ
ถือว่ามาหากันพี่ FC
อืมพูดถึง
แต่ก็แนะนำให้แหละไม่ได้ซื้อแนะนำให้
อันนี้ก็เก๊เก๊แบบ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกอุตส่าห์มาจากนครปฐม เอานะเอานะ
โอเค
สู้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 
โอเคโอเค
นี่ขับแท็กซี่มาเลย ยกล้อไปเลยอะ แฮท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  วันนี้ต้องได้มากว่าอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมีหลายหลายหมื่นนะวะเฮ้ย เรียบร้อย
ไม่ได้เรื่อง
ฝากฝากฝากไว้ในช่อง